อุ้ยดอกนี้โดนจังๆเต็มโบกหน้าเลยฮะ โอ้นี่ลุกขึ้นมาก็ยังไม่สั่งวิ่งรอบเวทีกบเกลื่อนโอ้นี่ถ้าเป็นมวยไทยนี่โดนจับแผลไปแล้วฮะ ศึกมวยคาราบาวจากกัมพูชาฮะแม่ไฟดีนักชกไทยนี่เป็นระดับตำนานเลยฮะไอ้ฮากอ โอ้โห นี่แชมป์วิกแอร์ราชดำเนินสามเส้นนะฮะคนนี้ฮะเก่งกาจเกียรติเกรียงไกร ปะทะมวยสร้างของเขมรฮะคนนี้เมียดสกรา คนนี้ก็กำลังมานะฮะแม่ไม่ฮะอุ้ยโดนเต็มโบกหน้าฮุกขวาเข้าไป โอ้โหหมูจนหงายเงือบปะเนี่ยล้มตึงลงไป แม่ดอกนี้โดนนับกรรมการให้ชกต่อเอาโอ้โหโอ้โหสับมือให้ชกต่อบวกหมัดแล้วพี่แกยังเมาไม่ส่างฮะโอ้โหหน้าตาขึงขังเอาเรื่อง กรรมการห้ามมวยเอาไว้ญาติมวยเจ้าของแพ้แล้วบอกจะ